ก็มีแต่รอยยิ้มเธอทำให้ผมมันเพลอแค่แป๊บเดียวเธออย่าเกี่ยวหัวใจใครยิ้มนิดเดียวเธอก็เกี่ยวหัวใจไป
กินแล้วก็นอนอ้วน
ดูหนาว
ไปโหลดบีโก้มา
แม้ฤดูไหนเธอก็อย่าเอาผสมกัน
And what see you
ผสมพันธุ์สมองมีรอยอยากคงเพราะว่ามีความรู้และที่ในใจมีเธออยู่คงเพราะว่ามีความ
หาวไม่หยุดเลยได้หาวหนึ่งครั้งหาวตลอดเลย
ตัวเล็กแก้มแดงก็ไม่กล้าจะทัก เธอน่ารักเกินไปหรือเปล่าพี่ชอบหนูมีคนดูแลแล้วเธออยากรู้พี่เธอก็เพราะหนูหนูมาทำให้พี่ละลายเพราะรอยยิ้มหนูพอรู้ And I want you to do Can you be my boo ก็เพียงแค่ชีวิตเดียวที่ฉันมันไป
นอนเถอะ <laughs> ไม่ได้ หนูต้องลง9 โมง หนูไหวมันไม่ได้แบบง่วงอยากจะนอน กลางคืนมันเหงาเช้าแล้วยังไม่นอน รอเธอมาอ้อน ไม่มีคนให้อ้อนดิ วันนี้ไม่เที่ยวเหรอ ไม่เที่ยวค่ะ